สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูด เรื่องสำคัญ จำเป็นเร่งด่วนและยิ่งใหญ่ อลังการ และ เป็นความมั่งคั่ง สูง ของประชาชนคนไทย ทุกๆท่าน อายุ 16 ปีขึ้นไป นะครับถึง100 ปีเลยนะ ทำไมจึงเป็นเรื่องสำคัญจำเป็นเร่งด่วนยิ่งใหญ่อลังการและมั่งคั่งสูง เพราะว่าที่นี่จะสร้างประเทศไทยใหม่นั่นเอง ไปเป็นชาติ มหาอำนาจด้านสันติธรรมและไปถือดุลที่3ของโลก ซึ่งการเป็นชาติมหาอำนาจนั้นประเทศไทยมีลิขิต ต้องไปเป็น นะลิขิต การจะเป็นชาติมหาอำนาจนั้นก็จะเป็นต้อง ปฏิวัติคนไทย ใช้คำว่าปฏิวัติเลยนะครับดังนั้นทุกคนต้อง จำเป็นเร่งด่วน เรื่องยิ่งใหญ่ ต้องทำ ปฏิเสธไม่ได้ นะ ปฏิเสธแล้วจะกลายเป็น สี่จันไร แห่งชาติ สี่จันไรแห่งชาติ เพราะตอนนี้ประเทศไทยทุกคนก็รู้ว่า สภาพประเทศไทยเนี่ย การเมืองเนี่ย เลอะเทอะเละเทะ อย่างที่ท่านเห็นนั่นแหละครับ แล้วทุกคนก็เบื่อเอื่อมละอาบ่นหมดศรัทธาสิ้นหวังกับประเทศไทยกับการเมืองแบบนี้ ไม่มีทางออกไม่มีทางเลือกไม่มีทางไปเลยได้แต่จำยอมรับสภาพ ถูกไหมท่านเป็นอยู่ ท่านได้แต่ ขมขื่นใจอะ แต่คราวนี้มีทางเลือกทางเดินใหม่ละ ทางเลือกทางเดินใหม่ เพราะเส้นทางของผมที่เตรียมไว้เนี่ย เป็นเส้นทางที่ต้องทิ้งประเทศไทยปัจจุบันนี้ครับ ทิ้งประเทศไทยปัจจุบัน ที่อยู่ภายใต้ลัทธิรัฐธรรมนูญนั่นเอง เราจะเปลี่ยนไปใช้ลัทธิใหม่ เราจะใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนั่นเอง ฟังให้เข้าใจนะ หวังว่าคงเข้าใจที่ผม เกริ่นอธิบายมา เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญจำเป็นเร่งด่วนยิ่งใหญ่และเป็นเรื่องความมั่งคั่งสูงของท่าน ศักดิ์ศรีสูงด้วย มาตรฐานก็สูง และเป็นต้นแบบโลกอ่ะ เป็นต้นแบบโลกในยุค AI ทุกอย่างอลังการยิ่งใหญ่หมดเลย นะฮะ เรื่องแบบนี้มีสเต็ปขั้นตอน ไปเดินไปสู่เดินไปเป็น เดินไปสู่เดินไปเป็น ที่นี่ทำไว้ให้แล้วเรียบร้อยผมทำไว้ให้แล้วนะ ไว้เรียบร้อยเลย เหลืออยู่แต่เพียง ท่านทำตามสเต็ปขั้นตอนผมเท่านั้นเอง ซึ่งผมจะเรียกว่า เป็นเทคนิค ขอให้ท่านนะเชิญชวนท่านมาทำตามเทคนิค ของนักอนาคตศาสตร์แอดธรรมาธิปไตย นะ เพื่อยกระดับท่านเป็น Sodabaan_Tippatai เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพร้อมจะปกครองประเทศเองละในยุค AI เป็นมาตรฐานใหม่ของโลก ดังนั้นจึงต้อง แจ้งให้ประชาชน ทุกคนทราบ นะ ว่าต่อไปนี้ทุกคนจะต้องอัปเดตตัวเองอย่าง เร่งด่วนเลย ซึ่งเทียบได้ก็คือการปฏิวัตินั่นเอง ถ้าเรียกให้เพราะหน่อยเรียกว่าอัปเดต ถ้าเรียกแบบบูหน่อยก็เรียกว่าปฏิวัติตัวเอง ท่านชอบคำไหนอ่ะ ทั้งสองคำนะมีหลักปฏิบัติให้อยู่แล้ว แต่ขึ้นอยู่ว่า ท่านตกใจคำไหน ส่วนมากจะตกใจคำว่าปฏิวัติใช่ไหม <laughs> แล้วถ้าอัปเดตล่ะ ท่านพร้อมยินดีใช่ไหม จะให้เรียกอัปเดตก็ได้นะเรียกอัปเดตก็ได้ เร่งรีบอัปเดตตัวเองด่วนอย่าได้ตกขบวน นะทีนี้เมื่ออัปเดตตัวเองก็ต้องมีเทคนิค เทคนิค ปกติแล้วอัปเดตแล้วกดปุ่มแค่ไม่กี่ปุ่มใช่ไหมแต่อันนี้มันเป็นด้านเทคนิคที่ท่านต้องทำต้องปฏิบัติแต่ก็ไม่ได้เยอะไม่มาก นะเป็นเทคนิคที่ท่านต้องทำต้องปฏิบัติ ไม่เยอะไม่มากหรอก นะ ผมจะชี้เห็นการ อัปเดตตัวเองนะเป็นทางเทคนิค นะอันนี้ทางเทคนิค ก็คือท่าน ต่อไปนี้ต้องนั่งดูคลิปวิดีโอของผม ซึ่งผมเป็นนักอนาคตศาสตร์ มาประกาศเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุดของประเทศไทย ถึงแม้จะมีการ เลือกตั้งใหม่สมมตินายกอุ๊งอิ๊งถูกยุบ เลือกตั้งใหม่หรือไม่เลือกตั้งหรือดำรง เป็นนายกต่อไปก็แล้วแต่ เอาเป็นว่าทางเลวร้ายแล้วกันต้องเลือกตั้งใหม่ ถึงแม้ได้เลือกตั้งแล้วได้นายกคนใหม่มานะ ที่นี่ก็ทิ้งอยู่ดีนะเพราะนั้นแจ้งให้ทราบที่นี่ก็ทิ้งอยู่ดี เพราะเราไม่ได้ใช้มาตรฐานเก่าอีกต่อไปแล้วไม่ได้อยู่ในประเทศไทยเดิมเราทิ้งประเทศไทยปัจจุบัน ต่อให้เลือกตั้งได้นายกเราก็ทิ้งมันหมดยุคแล้ว หมดยุคที่ใช้นายกแล้วหมดยุค ต่อไปนี้ประชาชนจะปกครองดูแลประเทศเองอ่ะมันคนละยุคกัน เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ ผมจะเรียกงานที่ผมทำอยู่เนี่ยเป็นงานเปลี่ยนยุคสมัยของโลก เป็นการปฏิวัติของโลกที่โลกถูกยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม ปฏิวัติมาแล้วแต่ต่อไปนี้จะเป็นยุคประชาชนเนี่ยปฏิวัติไลฟ์สไตล์ตัวเองอะ เทียบได้เทียบเท่ากับยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมนั่นแหละเพราะประชาชนจะไม่อยู่ในสไตล์ เช้าไปเย็นกลับทำงานเป็นทาสของทุนนิยม พูดง่ายเช้าประชาชนไม่เป็นแรงงานให้ทุนนิยมแล้วจะมาเป็นประมุขฝ่ายปกครองแล้ว ที่แรงงานใครมาทำก็จะมีหุ่นยนต์ humanoid robot หรือไม่ก็เป็น automate ของ AI ที่มันควบคุมแล้วก็สั่งมันได้ ให้ robotic ทั้งหลายไปทำงาน มันก็แทนแรงงานได้แล้วไง มันเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เข้าใจไหมคราวนี้ประชาชนจะมีไลฟ์สไตล์แบบใหม่ซึ่งจะต้องหมุนเวียนอยู่ในเมือง4สไตล์ ไอ้เมือง4สไตล์เนี่ย มันแบ่งเป็นเมืองไฮเทคสองแบบคือแบบไฮเทคจ๋าเลยที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้ที่อยู่ภายใต้ chipset กับ เมืองแก้การไฮเทค ซึ่งพวกนี้จะต้องไปอยู่ป่าอยู่เขาอยู่ทะเลสาบทะเลทรายอะไรก็แล้วแต่ แต่เป็นไฮเทคนะ แต่อยู่ตามพวกนี้เอาผมยกตัวอย่าง เหมือนท่านไปรีสอร์ทที่สวยอ่ะที่ทะเลริมทะเลท่านไปอยู่ทะเลเนี่ยโอ้โหรีสอร์ทที่สวย แต่ท่านเดินทางด้วยโดรนอย่างเงี้ย หรือไม่ก็มีเรือดำน้ำส่วนตัวมีเรือเร็วมี hydrofoil มีโดรนอย่างเงี้ย ท่านเดินทางสะดวกสบายอยู่กับทะเล เข้าใจไหมครับ แล้วต่อไปท่าเรือไม่ต้องไปที่ท่าเรือ ท่าเรือก็จะเป็นอย่างประเทศไทยที่สร้างจากสัตหีบไปฝั่งตรงข้ามนู่น ไม่ทราบเป็นชุมพรหรือเป็น ปราณบุรีหรืออะไร นะ มีสองสถานีก็กลับ ข้ามมาส่งตรงนี้ส่งกลาง เพราะเราทำเส้นทางตรงนี้ เส้นทางเดินนี้อาจจะเป็นเรือเร็วอาจจะมีท่ากลางทะเลแล้วก็มีเรือ hydrofoil เร็ววิ่งไปซ้ายขวา แล้วเราจะมีตะขาบทะเล ตะขาบทะเลนะเป็นเรือขนส่งสินค้าเป็นกองเรือพาณิชย์เรียกกองเรือตะขาบทะเล ขนส่งสินค้าไปทั่วโลกอย่างรวดเร็วความเร็วที่มันวิ่งก็ประมาณ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะเร็วกว่าเรือลำใหญ่ที่บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์เป็นหมื่น 20,000 ตู้อ่ะ อันนี้เรือไอ้ตะขาบทะเลมันควรจะวิ่งได้ความเร็ว80หรือ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะเพราะมันเป็น hydrofoil มัน นะ แล้วมัน นะเป็นอย่างนี้เนี่ยนี่คือประเทศไทยต้องทำสิ่งนี้ นะครับ โดยขบวนกู้ชาติประตักสองอาจจะออกแบบอย่างนี้ให้ นะ แต่ทีนี้ทางเทคนิคเนี่ย ก็คือประชนง่ายๆอย่างนี้นะครับ ท่านก็ดูคลิปวิดีโอของผมแล้วเกิดปัญญาเป็น Sodabaan_Tippatai เมื่อเกิดปัญญาเป็น Sodabaan_Tippatai แล้วท่านก็ส่งใบแสดงเจตจำนง ส่งใบแสดงเจตจำนงเพื่อประกาศจุดยืนของท่าน3จุดยืน ไอ้จุดยืนทั้ง3ของท่านนะครับมันจะไปเปลี่ยนแปลงประเทศใหม่หมดเลย นะมันจะมีคนทำเองอะมีกระบวนการไปทำให้ เพียงแต่ประชาชนนั้นส่งใบแสดงเจตจำนงท่านเอง step แรกท่านต้องดูคลิปวิดีโอของผมเนี่ย10 ชั่วโมงขึ้นไปเพราะเราอยู่ในยุคร.10เราจะสร้างยุคร.10เป็นยุคศรีวิไลที่แท้จริงไงเพราะฉะนั้นทุกคนต้องสร้างยุคศรีวิไลเนี่ย ในยุคร.10เนี่ยเป็นยุคศรีวิไลเราต้องสร้าง ให้ประเทศไทยเป็นประเทศศรีวิไล ประเทศศรีวิไลคือประเทศที่มีศักดิ์มีศรีที่คนทั่วโลกนับหน้าถือตาเชื่อถือและเป็นที่พึ่งของโลก เพราะเราจะประกาศเป็นชาติมหาอำนาจด้านสันติธรรม มีศักดิ์มีศรีเป็นมหาอำนาจด้านสันติธรรมเป็นมหาอำนาจนะ เหมือนกับอเมริกาเหมือนกับ นาโต้หรือพวก ยุโรปอะ แล้วก็เหมือนกับจีนแล้วก็เหมือนกับกลุ่มบริกอะ นั่นแหละประเทศไทยมีฐานะเท่าเทียมกับพวกเขาเหล่านั้น แล้วเราไปถือดุลที่3ก็เท่าเราเป็นมหาอำนาจดุลที่3ของโลก ใหญ่มากตำแหน่งใหญ่ตำแหน่งที่ท่านคาดคิดไม่ถึง แต่ผมเป็นนักอนาคตศาสตร์ผมเตรียมไว้ให้แล้ว นะอันนี้คือบทบาทตัวตนตำแหน่งประเทศไทยที่ก็ตั้งรอไว้แล้วในอนาคตเพียงแต่คนไทยไม่ตื่นรู้ไม่เข้าใจ แต่ที่นี่ตื่นรู้เข้าใจเพราะผมเป็นนักอนาคตศาสตร์ครับ เตรียมเส้นทางเดินไว้ให้แล้ว แต่ผมกำลังบอกเทคนิคง่ายๆเงี้ยเพียงแค่ท่านดูคลิปของผม10 ชั่วโมงขึ้นไปเพราะอยู่ในยุคร.10เราจะสร้างชาติเป็นชาติศรีวิไล ก็ต้องดูตั้งแต่10 ชั่วโมงขึ้นไป เพื่อเกิดปัญญาเพื่อให้ท่านเกิดปัญญา เกิดปัญญาเป็น Sodabaan_Tippatai อ่ะ เมื่อท่านเกิดปัญญาเป็น Sodabaan_Tippatai ท่านก็ส่งใบแสดงเจตจำนง อ่ะ ส่งใบแสดงเจตจำนงยืนยันตัวตน ด้วยจุดยืน3จุดยืน1ข้าพเจ้าชื่อนายคนนี้อยู่บ้านเลขที่นี้หมู่บ้านตำบลนี้ ประกาศใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ และก็ใช้นโยบายของลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจซึ่งก็คือนโยบาย4อภิลักษ์ไทยนำโลกเราจะไปนำโลกด้วยด้านสันตินั่นเองจะพาโลกเข้าสู่โหมดสันติ เพราะในโลกทั้งใบเนี่ยมันไม่มีทางสันติ มีแต่ไม่เลือกอเมริกาก็เลือกจีนซึ่งก็เป็นเบอร์1เบอร์2ของโลกอยู่กำลังขับเคี่ยวสู้กันประเทศอื่นก็เลยอึดอัดแต่พอประเทศไทยประกาศทางเลือกที่3เท่านั้นเป็นทางสันติพาโลกเข้าสู่โหมดสันติให้เป็นช่วงเวลาของศาสนาพุทธเข้าสู่ช่วงยอดชฎาหรือยอดมงกุฎของศาสนาพุทธ เพราะฉะนั้นทั่วโลกเขาจะยินดีจะดีใจก็จะมาสมัครเป็นชาติสมาชิกประเทศไทย นั่นแหละ เราต้องประกาศอย่างนี้นะอันเนี้ยคือตัวตนประเทศไทยที่ต้องเป็นชาติมหาอำนาจ ด้านสันติธรรม โดยประชาชนประกาศจุดยืนเนี่ย3จุดยืน เนี่ยใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเพื่อไปทำการเมืองโลก ประกาศ ช่วงสันติธรรมของโลกเกิดขึ้นนะก็เท่ากับ เรา ช่วยชาติอย่างยอดเยี่ยมสร้างชาติใหม่อย่างดีเลิศนะ ส่วนจุดยืนที่3ก็คือ ในเมื่อท่านได้อำนาจอธิปไตยจากร.7มาแล้ว ท่านใช้ไม่เป็นเลยสั่งไม่เคยสั่งครั้งแรกไม่เคยสั่งก็เลยสั่งครั้งแรกเลยเนี่ย <coughs> สั่งทีให้มี10ทีม แล้ว10ทีมนี่เรียกว่าขบวนกู้ชาติภาค2ขบวนกู้ชาติภาค2เนี่ยจะไปรื้อล้างประเทศไทย ใหม่หมดเลยแล้วสร้างประเทศไทยใหม่ขึ้นมาเป็นชาติมหาอำนาจนั่นเอง ส่วนจุดยืนที่3จุดยืนที่3คือสมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัยท่านจะมีค่าตัว20ล้านบาท ต่อคนนะ ที่มีบัตรประชาชนก็จะมีค่าตัว20ล้านบาท เมื่อสมัครเมื่อส่ง3จุดยืนไปแล้วเนี่ย ก็ไปทำพิธีที่โบสถ์ที่วัด ศาสนาไหนก็ไปที่โบสถ์ที่วัดของท่านนะ เป็นการปฏิญาณตนไปที่โบสถ์ที่วัดเป็นการปฏิญาณตนว่าข้าพเจ้า ชื่อนายคนนี้นับถือศาสนานี้อยู่แผ่นดินนี้ตั้งแต่เกิดหรือไม่ก็เพิ่งมาอยู่ ก็จะจงรักภักดีต่อแผ่นดินจะสร้างแผ่นดินไทยให้เป็น ประเทศมหาอำนาจเบอร์3นะไปถือดุลที่3ของโลกพาโลกเข้าสู่โหมดสันติธรรมนั่นเองนะ อันนี้ก็ประกาศ เขาเรียกประกาศเจตจำนง ไปปฏิญาณตนต่อสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เมื่อประกาศแล้วท่านก็ส่งใบแสดงเจตจำนงให้กับตำบลตำบลก็จะไปรวบรวม แล้วก็ออก1ใบให้กับตำบลแล้วใบจริงเก็บไว้ที่โบสถ์ที่วัดเป็นหลักฐานเอาไว้ เวลามาตรวจสอบได้แล้วก็มาให้บันทึกวิดีโอไว้ด้วยเป็นคลิปแล้วทุกคนก็คลิปมาเปิดเผยให้ดูนี่ฉันทำแล้วฉันปฏิญาณตนแล้วโปรไฟล์ทุกคนต้องมี คลิปที่ท่านปฏิญาณตนแล้วเนี่ยนั่นแหละครับ เมื่อส่งไปแล้วมันจะเป็นใบจริงใบแท้ของจริงนะมีหลักฐานหมดมีทั้งใบจริงอยู่ที่โบสถ์ที่วัดเก็บไว้มีทั้งคลิปวิดีโออยู่บนโปรไฟล์ของทุกๆคนมันเป็นหลักฐานชัดเจนอ่ะเป็นเสียงจริงของจริงจากเจ้าของเสียง ดังนั้นเสียงก็จะไป รวบรวมให้ถึง40ล้านใบ โดยส่งไปที่ขบวนกู้ชาติ2แต่ละตำบลก็จะส่งไปยังสัสดีอำเภอสัสดีอำเภอส่งไปสัสดีจังหวัดสัสดีจังหวัดส่งไปขบวนกู้ชาติประตัก2นั่นเองนะเป็นนี้ขบวนกู้ชาติ2ก็จะรวบรวมให้ได้40ล้านใบเมื่อถึง40ล้านใบนำเรือลงเรือ100ลำ เข้ากทม เพื่อประกาศที่รัฐสภากระบวนการนี้ก็จะเป็นข่าวไปทั่วโลก เพราะมันเป็นเรือ100ลำแล้วมาด้วยมาตรฐานใหม่ของโลก ที่จะเปลี่ยนแปลงโลกเปลี่ยนยุคสมัยของโลกเพราะนั้นเป็นข่าวไปทั่วโลกแน่นอนโดยประกาศที่พัทยาเป็นครั้งแรกทำการเมืองโลก และประกาศครั้งที่2ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถนนราชดำเนินระเบิดทิ้ง ประกาศให้โลกรู้ว่าเอานี่คนไทยจับได้และทันแล้วที่แท้ใช้รัฐ ไอ้ประชาธิปไตยปลอมนั่นเองก็เลยระเบิดทิ้ง เพราะเจ็บใจที่มันมาสร้างประชาธิปไตยปลอก เหมือนเราเป็นคนโง่เงี้ยคราวนี้ฉันไม่โง่แล้วฉันระเบิดทิ้งเลย และอย่างฉันไม่ต้องการให้กษัตริย์ของเราต้องหลบสิ่งจัญไรเพราะมันเป็นสิ่งจัญไร นะมันทำให้ประเทศติดกับดักอยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งจัญไรเพราะนั้นถนนราชดำเนินกษัตริย์จะต้องพระราชดำเนินตรงไปตลอดไม่ต้องไปหลบสิ่งจัญไรอันนี้ต้องมาเลี้ยวโค้งหลบสิ่งจัญไรที่วงเวียนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่นี่ระเบิดทิ้งครับ ทำให้แยกนั้นกลายเป็นแยกไม่มีไฟแดงต่อไปเป็นแยกไหลนิรันดร์แล้วผมออกแบบให้เป็นทางไหลนิรันดร์ รถไม่มีติดแล้วแยกนี้จะเป็นแยกแรกทำให้รถไม่ติด นะแล้วแยกอื่นก็จะเหมือนกันที่นี่ก็จะไปทำแยกอื่นให้เป็นทางไหลนิรันดร์หมด และประกาศ แก้ปัญหาการเมืองหายขาดและแก้การจราจรหายขาดต่อไปไม่มีรถติด ซึ่งคนไทยสองอันนี้คนไทยการันตีไม่มีใครแก้ได้แต่ที่นี่ผมมาประกาศ ท่านต้องเปิดทางให้ผมทำนะอย่ามาบอกว่าทำไม่ได้ นะท่านต้องเปิดทางให้ผมทำท่านก็เห็นประจักษ์แก่สายตาท่านแล้วว่าอะไรที่เป็นไปไม่ได้ในโลกใบนี้มันเป็นไปหมดแล้ว มันเป็นไปได้ที่ท่านงงอยู่นะเหมือนกันการแก้การเมืองหายขาดในไทยก็เป็นไปได้การแก้จราจรหายขาดก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นอย่างงอย่างง <laughs> นะเอาละ อันนี้คือการประกาศจุดยืน นะ แล้วใบแสดงเจตจำนงมันจะไปทำงานเองเนี่ยประชาชนทำแค่นี้เอง หนึ่งดูคลิปวิดีโอของผม10 ชั่วโมงขึ้นไปเพื่อเกิดปัญญาเป็น Sodabaan_Tippatai เมื่อเกิดปัญญาเป็น Sodabaan_Tippatai ท่านไปปฏิญาณตนต่อโบสถ์ต่อวัดของท่าน บันทึกทำเป็นคลิปวิดีโอเป็นโปรไฟล์ของท่านนะ แล้วแค่นี้เองท่านทำแค่นี้แล้วก็กลับบ้านถามว่ายากไหม ทำแค่นี้ยากไหม ท่านก็รู้ใช่ไหมว่ามันโอ้โหหมูหมูง่ายๆ นะไปปฏิญาณตนวัดใช้เวลาแค่ ไม่นาทีหรอก เสร็จแล้วไอ้ใบแสดงเจตจำนงมันจะเดินทางมันเอง ขบวนกู้ชาติสองก็จะเดินทางไปทำระเบิดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วก็ไปแจ้งยังที่ลานพระรูปทรงม้าร5แจ้งให้สถาบันพระมหากษัตริย์ทราบ ว่าที่นี่ สร้าง จะสร้าง ยุคศรีวิไลให้กับ ยุคร10แล้วก็วางรากฐานส่งไปยังร11และร12ซึ่งเป็นไทยมหารัฐและก็จักรพรรดิราช นั่นเองที่จะอลังการยิ่งใหญ่ เสร็จแล้วก็เคลื่อนขบวนไปที่ รัฐสภาไปประกาศรัฐสภาเพราะนั้นประธานทั้ง3ดุลน่ะ จะขึ้นมาดุลแรกคือนายกรัฐมนตรีดุลที่2ประธานรัฐสภาดุลที่3ประธานศาลทั้ง3คนเนี่ย ลาไม่ได้ต้องมา ปรากฏตัวมาโค้งคำนับใบแสดงเจตจำนงประชนประชาชนได้ต้องเห็นภาพนี้ ประชาชนต้องการเห็นภาพนี้อย่างชื่นอกชื่นใจมั่นอกมั่นใจนะครับ นอนตายนอนหลับได้เห็นแล้วโอ้อำนาจฉันมีจริงเว้ย นายกก็ต้องมาโค้ง ประธานรัฐสภาต้องมาโค้งประธานศาลก็ต้องมาโค้งใบที่ท่านส่งไปนั่นแหละ โค้งมีอำนาจสามใบนั้นนะ และอำนาจสามดุลนั่นจะกับประชาชนไม่กับ ขบวนประชาชน ทีม10ทีมนั้นจะสามแต่ละทีมมีอำนาจสาม จึงล้างประเทศไทยได้แล้วแต่ละทีมดูแล4กระทรวงอ่ะจึงไปรื้อล้าง4กระทรวงเนี่ยได้หมด ล้างใหม่ เพราะมีอำนาจดุล ล้าง4กระทรวง เพราะฉะนั้นภาพที่ นายกประธานรัฐสภาและประธานศาลขึ้นมาโค้งคำนับใบนี้แหละครับ ใบแสดงเจตจำนงประชาชนนี่แหละครับประชาชนจะชื่นอกชื่นใจ ว่าอำนาจตัวเองมีจริง และประธานทั้งสามนี้ นะ ก็ หมดวาระนั่นเองหมดยุคที่จะใช้แบบนี้ละไม่มีแล้วไม่มีนายก ไม่มีประธานศาลรัฐสภาไม่มี นะประธานศาลยังอยู่ <laughs> แต่ว่าก็จะไปอีกบทบาทหนึ่งนะ ก็ยังอยู่นะ ทีนี้ เมื่อประกาศไปแล้วเป็นที่แล้วละ ไอ้ใบแสดงเจตจำนงก็จะไปยุบ ย่อยเป็นสร้างประติมากรรมใหม่ คือเราย้ายไอ้อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยใช่ไหม พูดง่ายย้ายอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไปสร้างที่ใหม่ว่างั้นให้ถนนนั้นเป็นถนนสายตรงกษัตริย์พระราชดำเนินตรงเลยไม่ต้องไปอ้อมสิบจรัย ถนนก็ไปกลายเป็นทางไหลนิรันดร์ ไม่มีไฟแดงรถก็วิ่งไหลกันตลอดไหลได้อย่างไรเดี๋ยวผมไปอธิบายทีผมแบบไว้ให้แล้ว เพราะฉะนั้นไอ้เศษชิ้นส่วนใบแสดงเจตจำนงจะย่อย